แรกเป็นเรื่องที่กระทรวงอุตสาหกรรมครับได้เสนอหลักการ ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาที่จะยกเว้น ค่าธรรมเนียมตามพรบโรงงานปี 2535 นะครับให้กับผู้ประกอบกิจการโรงงานที่โรงงานตั้งอยู่ในเขตท้องที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี แล้วก็ยะลา รวม 5 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 58 จนกระทั่งถึงวันที่ 31 ธันวาปี 62 นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเมื่อให้ความเห็นชอบในหลักการแล้วก็ขอให้อนุมัติในหลักการร่างกฎกระทรวงดังกล่าวนี้เลยนะครับ รัฐบาลมีนโยบายในการสนับสนุนการแก้ปัญหาความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแนวทางในการแก้ปัญหาประการหนึ่งก็คือการยกเว้น ค่าธรรมเนียม ตามพรบโรงงานปี 2535 ให้กับผู้ประกอบกิจการโรงงานที่ตั้งอยู่ใน พื้นที่ 3 จังหวัดดังกล่าวนะครับที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมได้เคยออกกฎกระทรวงเพื่อยกเว้นค่าธรรมเนียมมาแล้ว 2 ฉบับนะครับฉบับที่ 1 ปี 48 ถึงปี 52 ฉบับที่ 2 ปี 53 ถึง 57 นะครับ ตอนนี้มันกำลังจะหมดลงนะครับก็จึงเสนอตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อจะให้มันคาบเกี่ยวตั้งแต่ปี 58 ต้นปี 58 จนกระทั่งถึงปี 62 นะครับเพื่อจะสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ประกอบกิจการโรงงาน ยังคงประกอบกิจการโรงงานอยู่ในพื้นที่เหมือนเดิมแล้วก็มีการตั้งโรงงานแล้วก็ขยายโรงงานเพิ่ม จากสถิติที่เขารวบรวมมาปรากฏว่า ตั้งแต่ปี 53 นะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 15 กันยาปี 57 เนี่ย มีการยกเว้นค่าธรรมเนียม ในเรื่องการจัดตั้ง ที่เกี่ยวข้องกับโรงงานเนี่ยไปแล้วทั้งหมด 9 ล้านกว่าบาทนะครับแต่ว่ามีโรงงาน ตั้งเพิ่มขึ้นมาถึง 171 โรงงาน แล้วก็มีโรงงานขยายเพิ่มขึ้น 19 โรงงานเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แสดงเห็นว่ามาตรการที่มีอยู่เนี่ยมันสร้างแรงจูงใจได้จริงผลมันเกิดมากกว่าเงินค่าภาษีที่เราเสียไปนะครับ เรื่องที่2ครับเรื่อง ประกาศ ร่างประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในท้องที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงารวม2ฉบับนะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นผู้เสนอนะครับ ประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องการกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในท้องที่กระบี่และก็พังงาเนี่ย จะสิ้นสุดการบังคับ มาแล้วตั้งแต่วันที่ 26 มีนาปี 55 นะครับ 2555 ก็ส่งผลให้เกิดช่องว่างของการบังคับใช้กฎหมายในการคุ้มครองทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมการก่อสร้างหรือการกระทำหรือการประกอบกิจการใดๆในพื้นที่ดังกล่าวได้ ก็เป็นช่องโหว่ของกฎหมายจึงจำเป็นที่จะต้องดำเนินการออก ประกาศกระทรวงนะครับในท้องที่ดังกล่าวนี้เพื่อให้มีผลบังคับใช้โดยด่วนนี้มีข้อสังเกตเพิ่มเติมในร่างประกาศ กระทรวงฉบับนี้ว่า เมื่อมีผลบังคับใช้แล้วเป็นเวลา3ปีเนี่ยให้มีการทบทวนแล้วก็ศึกษาเพื่อจะเตรียมการจัดทำร่างฉบับใหม่ และสามารถประกาศใช้บังคับได้ทันก่อนประกาศฉบับที่เป็นร่างเนี่ย จะสิ้นสุดการบังคับใช้นะครับ ร่างประกาศฉบับนี้จะส่งผลให้พื้นที่ที่ว่าเนี่ยห้ามก่อสร้างห้ามแผ้วถางห้ามเผาป่าห้ามเก็บหาหรือนำออกไปหรือทำให้เสื่อมสภาพของทรัพยากรธรรมชาตินะครับถ้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนจะทำการก่อสร้างอาคารหรือดำเนินโครงการใดๆที่กำหนดไว้ในประกาศนี้ จะต้องจัดทำรายงานเสนอรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเสียก่อนนะครับจึงจะสามารถดำเนินการได้ เขามีข้อยกเว้นด้วยว่าอาคารที่มีอยู่ในพื้นที่ก่อนหน้าที่ประกาศฉบับนี้จะบังคับใช้หรือได้รับอนุญาตก่อนที่ประกาศฉบับนี้จะบังคับใช้ก็ถือว่าไม่มีผลยังสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับ เรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องร่างประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการกำหนดหน่วยงานผู้มีอำนาจ รับผิดชอบดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองส่งเสริมและสนับสนุนผู้สูงอายุในด้านต่างๆตามพระราชบัญญัติสูงอายุพ.ศ. 2546 นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เป็นผู้เสนอนะครับ สาระสำคัญของ ร่างประกาศสำนักนายกฉบับนี้เนี่ยก็คือเพิ่มเติมหน่วยงาน คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานครและก็เมืองพัทยา ให้เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการเกี่ยวกับการคุ้มครองส่งเสริมและการสนับสนุนผู้สูงอายุตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุนะครับ คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้เคยมีมติเมื่อวันที่ 26 ปี 53 เห็นชอบในหลักการ ตามที่กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ได้เสนอนะครับให้ ผมเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับเพื่อความเข้าใจเอาง่ายๆดีกว่าว่าของเดิมเนี่ย มันมีหน่วยงานของรัฐที่เขาบริการผู้สูงอายุตามสิทธิ์อยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น กรมโยธาธิการผังเมือง กระทรวงคมนาคม กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ แต่การที่ออกร่างประกาศตัวนี้มาเนี่ย ก็จะมีหน่วยงานที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีก 3-4 หน่วยงาน ซึ่งมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการบริการผู้สูงอายุ ก็เอาไปบรรจุไว้เพื่อให้หน่วยงานทั้งหลายเหล่านี้ <coughs> เขาสามารถที่จะทำหน้าที่ของเขาได้นะครับ ซึ่งร่างประกาศฉบับนี้ก็เป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุสามารถที่จะรับการบริการในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของทางรัฐบาลนะครับ เรื่องต่อไปครับ เรื่อง ร่างพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมที่ท่านนายกได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ กระทรวงยุติธรรมได้เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม โดยมีสาระสำคัญเป็นการจัดตั้งกองทุนยุติธรรม ที่เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงความยุติธรรม การประกันตัวบุคคล การช่วยเหลือประชาชนในคดีอาญา การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน ต้องยอมรับว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับที่ขัดสนเรื่องเงินไม่สามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมได้ เพราะฉะนั้นการจัดตั้งกองทุนตัวนี้มาก็เพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อย หรือผู้ที่ มีความยากลำบากในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ง่าย ถามว่ากองทุนตัวนี้เอาเงินที่ไหนมานะครับ ก็เป็นเงินที่รัฐบาลได้อุดหนุนเป็นปฐมฤกษ์เบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมีเงินจากส่วนต่างๆเข้ามาเพิ่มเติม เช่น เงินสมทบ ประเภทค่าธรรมเนียมศาล เงินสมทบจากเงินและทรัพย์สินที่ได้จาก หลักประกันซึ่งผู้ต้องหาหรือจำเลยหนีคดีอาญา หรือค่าปรับในคดีอาญา หรือเงินทรัพย์สินที่ได้จากการรับช่วงสิทธิ์เพื่อจะไล่เบี้ยเอากับผู้กระทำความผิดอาญา เงินทั้งหลายเหล่านี้จะมีจำนวนที่มากพอที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และก็บรรเทาความเดือดร้อนให้ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการดำเนินการไปตามแนวทางของรัฐบาลที่จะลดความเหลื่อมล้ำของสังคมนะครับ แต่ว่า ตัวนี้มีข้อสังเกตเพิ่มเติมขึ้นมาจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็คือว่าการจะจัดตั้งกองทุนหมุนเวียน จำเป็นที่จะต้องเสนอเรื่องให้คณะกรรมการกลั่นกรองการจัดตั้งทุนหมุนเวียนที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งได้พิจารณาเสียก่อน เพราะฉะนั้นในขั้นนี้ก็ถือว่ารับหลักการร่างพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับ แต่ให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยไปดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกก็คือนำเรื่องเสนอผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองการจัดตั้งทุนหมุนเวียนเสียก่อนนะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องแผนการเสนอร่างกฎหมายในระยะ1ปีตามข้อสั่งการ ทางด้านกฎหมายของท่านนายกนะครับ ในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่1ตุลานะครับปี57เนี่ยนายกได้มีข้อสั่งการ แล้วก็ มีมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่23กันยาปี57ด้วยนะครับรองรับกัน2ตัวที่จะให้คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยได้ประสานกับทุกส่วนราชการ เพื่อจะจัดทำแผนการเสนอร่างกฎหมายในระยะ1ปีนะครับ การจัดกลุ่มกฎหมายก็แบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มกฎหมายที่ล้าสมัย กลุ่มที่2คือกลุ่มกฎหมายที่ลดความเหลื่อมล้ำของสังคมหรือว่าทำให้สังคมดีขึ้น กลุ่มที่3คือกฎหมายที่เกี่ยวกับการค้าการลงทุนหรือการปฏิบัติตามหนังสือพันธสัญญาระหว่างประเทศนะครับ จะต้องจัดทำเป็นตารางแล้วก็กำหนดขอบเขตของเวลาให้ชัดเจนเพื่อจะเป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัตินะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในการประชุมร่วมระหว่างคสช.กับคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่7ตุลาปี57ก็ได้มีมติเพิ่มเติมให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยไปรวบรวม รายชื่อร่างกฎหมายที่ยังค้างอยู่ในระหว่างการดำเนินการทั้งหมด แล้วก็มาจัดลำดับความเร่งด่วนแล้วก็แจ้งให้กับทุกส่วนราชการได้ทราบเพื่อจะได้ดำเนินการเร่งรัดเสนอกฎหมายที่ว่านี้นะครับเพื่อจะ ดำเนินการในเรื่องกฎหมายที่ค้างปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นแล้วก็วางแนวทางการพัฒนา ในส่วนนี้คณะกรรมการกฤษฎีกาก็เลยจัดลำดับมาแล้ว มีรายละเอียดตามนี้ครับ ตัวที่1ก็คือแผนการเสนอร่างกฎหมายในระยะ1ปีนะครับก็คือตั้งแต่ตุลาปี57จนกระทั่งตุลาปี58เนี่ย มีจำนวนทั้งสิ้น163ฉบับ ใน163ฉบับแบ่งออกเป็นไตรมาสต่างๆว่าแผนงานควรจะเป็นไปตามนี้นะครับไตรมาสที่1ครับจำนวน96ฉบับ จะมีร่างกฎหมายที่สำคัญอยู่ในช่วงระยะที่จะดำเนินการในไตรมาสที่1เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นร่างพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการนครแม่สอดหรือร่างพระราชบัญญัติหลักประกันทางธุรกิจอย่างนี้เป็นต้นนะครับในไตรมาสที่2ตั้งแต่มกรา58ถึงมีนา58เนี่ยจำนวน25ฉบับ กฎหมายที่สำคัญที่อยู่ในช่วงนี้ก็เป็นร่างพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างร่างพระราชบัญญัติการเดินอากาศ ในไตรมาสที่3เมษายน58ถึงมิถุนา58จำนวน21ฉบับนะครับกฎหมายสำคัญที่อยู่ในช่วงนี้ก็เช่นร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคร่างพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ร่างพระราชบัญญัติคณะกรรมการธุรกิจรถยนต์เช่าอย่างนี้เป็นต้น ไตรมาสที่4กรกฎาคมปี58ถึงตุลาปี58นะครับจำนวน21ฉบับนะครับเช่น ร่างพระราชบัญญัติพลังงานทดแทนหรือร่างพระราชบัญญัติโรงรับจำนำอย่างนี้เป็นต้นที่ว่ามาทั้งหมดนี่คือ ร่างพระราชบัญญัติที่มีตัวตนแล้วอยู่ในระหว่างการดำเนินการ แต่ต่อไปเนี่ยเป็นแนวคิดในร่างกฎหมายที่อยู่ในระหว่างการตั้งไข่ คือกระทรวงทบวงกรมกำลังจัดทำร่างอยู่ เขาจัดเอาไว้ทั้งสิ้นเนี่ย3 กลุ่มนะครับกลุ่มที่1นะครับเป็นดำเนินการในระยะที่กำลังจัดทำนี้แบ่งออกเป็นกลุ่มกฎหมายที่ล้าสมัยจำนวน50ฉบับ เป็นกลุ่มกฎหมายที่ลดความเหลื่อมล้ำของสังคมเนี่ย63ฉบับ เป็นกลุ่มกฎหมายที่เกี่ยวกับการค้าการลงทุนหรือปฏิบัติตามพันธสัญญาระหว่างประเทศ48ฉบับแล้วก็เป็นกลุ่มกฎหมายที่บัญญัติขึ้นใหม่อีก132ฉบับ สำหรับแผนการเสนอร่างกฎหมายในระยะ1ปีตั้งแต่ตุลา57ถึงตุลา58เนี่ย มีร่างกฎหมายที่พร้อมจะดำเนินการจำนวนทั้งสิ้น109ฉบับนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะวนกลับไปหา พี่ยงยุทธนะครับ ก็คือเรื่องของ การปรับปรุงโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 57-58 ของธกส.ครับ กระทรวงพาณิชย์ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาอนุมัติให้ปรับเพิ่มปริมาณเป้าหมายโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 57-58 ของธกส.นะครับอีกจำนวน 500,000 ตัน จากเดิมที่ได้รับ ความเห็นชอบไปแล้ว 1,500,000 ตันนะครับรวมทั้งสิ้น 2 ล้านตัน แล้วก็อนุมัติวงเงินชดเชยดอกเบี้ยค่าเช่าและค่าเก็บ รักษาข้าวเปลือกค่าบริหารสินเชื่อและค่าใช้จ่ายในการส่งมอบข้าวคิดเป็นวงเงิน 2,796.07 ล้านบาทนะครับเรื่องนี้ทางคสช.ได้เคยมีมติเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 57 นะครับ ที่จะดำเนินการในเรื่องของแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีก็กำหนดไว้ว่ามีโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีเนี่ยจำนวน 1,500,000 ตัน ตอนนี้ขอขยายเพิ่มอีก 500,000 ตันเพื่อให้เป็น 2 ล้านนะครับซึ่งครม.ก็อนุมัติแต่ มีข้อ สังเกตนะครับ จาก กระทรวงการคลังบอกว่าในส่วนนี้ทางธกส.เนี่ย จะต้องมีการประเมินผลการให้สินเชื่ออย่างใกล้ชิดก็คือติดตามว่าในการดำเนินการแต่ละช่วงเนี่ยเป็นยังไงถ้าราคา ของข้าวหอมมะลิ มันสูงขึ้นจนถึงราคาที่พึงพอใจไอ้ 500,000 ที่อนุมัติหลักการไว้เนี่ยก็ไม่จำเป็น ก็ให้จบสิ้นแค่ 1,500,000 ตันนะครับ
อันนี้เป็นโครงการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณงานจ้างก่อสร้างระบบชลประทานฝั่งซ้ายสัญญา1นะครับโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งวันนี้ครม.อนุมัติการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีดังกล่าวนะครับ ก่อนลงนามในสัญญาจ้างวงเงิน862,888,888 บาทนะครับ อันนี้ก็เบิกจ่ายจากงบประมาณปี57นะครับ180 ล้านบาทส่วนที่เหลืออีก682ล้านบาทกับ 888,888 นะครับผูกพันงบประมาณปี 58ถึง60 อันนี้อาจจะชี้ให้ท่านสื่อมวลชนทราบนะครับว่าคสช.มีมติเมื่อ 17 มิถุนายน 57 ให้ทบทวนโครงการห้วยสมงนะครับเนื่องจากว่ามีการปรับราคาการดำเนินโครงการสูงเกินไปทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ประกวดราคาใหม่ครับโดยคณะกรรมการประกวดราคาเห็นสมควรรับราคาต่ำสุดเป็นเงิน 862,888,888 อันนี้ถูกกว่าราคากลาง 336 ล้านบาทนะครับ
การให้ใบอนุญาต ของการก่อตั้งโรงงานไฟฟ้านะครับท่านบอกว่า ให้ส่วนที่เกี่ยวข้องไปดูซิว่า มี การขอใบอนุญาตจัดตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะกี่เมกะวัตต์ก็สุดแล้วแต่เนี่ย ท่านให้ไปจน คือตามกฎกติกาที่มีอยู่เนี่ยให้ไปจนหมดโควต้าแล้วอะ แต่มีอยู่หลายส่วนที่รับใบอนุญาตไปแล้วเนี่ยไม่ไปจัดตั้งโรงงาน ทิ้งระยะเวลามาแล้ว3ปี4ปี5ปีก็ยังไม่จัดตั้งโรงงานท่านให้ไปดูที่ว่ากรอบเวลาเนี่ยกำหนดไว้เท่าไหร่ชัดเจนเพราะมีบริษัทอีกจำนวนมากท่านบอกว่ามีอยู่177บริษัท ที่เขาอยากจะเข้ามาประกอบการจริงๆไม่ใช่ซื้อใบอนุญาตแล้วเอาไปขายต่อเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องไปดำเนินการตรวจสอบในรายละเอียด แล้วภายในกลางเดือนหน้านะครับจะต้องเอามาเล่าให้ที่ประชุมของครม.ฟังว่าไปตรวจสอบแล้วมีใครรับใบอนุญาตไปแล้วเกินกรอบกำหนดเวลาแล้วยังไม่ได้ปฏิบัติยังไม่ได้ตั้งโรงงานทั้งที่เราพยายามส่งเสริมการลงทุนทุกรูปแบบแล้วเพื่อจะได้ให้คนที่เขามีความพร้อมในการดำเนินการเนี่ยได้ทำจริงๆไม่ใช่ลักษณะของการ มาขอใบอนุญาตแล้วเอาไปขายต่อนะครับ ท่านพูดไปถึงเรื่องของ บทเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องการจะต้องเสียค่าปรับตามคำสั่งศาลจำนวนเกือบหมื่นล้านนะครับที่เป็นเงิน ค่าปรับ 5,000 กว่าล้านใช่ไหมเป็นเงินค่าภาษีร้อยละ 7.5 ต่อปี 11 ปีก็เป็นเงินอีก 4,000 กว่าล้านรวมเกือบ 10,000 ล้านเนี่ย 9,000 กว่าล้านเนี่ยท่านบอกว่าอันนี้แหละเป็นอุทาหรณ์ให้ข้าราชการประจำทั้งหลายที่เกี่ยวข้องได้ระลึกและตระหนักไว้เสมอว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ข้าราชการการเมืองเข้ามาแล้วสั่งถ้าท่านเห็นว่ามันไม่ตรงตามแผนงานไม่ตรงตามหลักการและจะเกิดผลเสียที่มีอยู่เนี่ยท่านต้องทัดทานให้ถึงขนาด หมายความว่าต้องมีเรื่องมีราวที่สามารถอ้างอิงได้ว่าท่านได้ทัดทานแล้ว ถ้าได้ปล่อยไปตามยถากรรมคือนักการเมืองสั่งมาก็ปฏิบัติก็จะเป็นแบบนี้และในท้ายที่สุดข้าราชการประจำก็ถูกดำเนินคดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นส่วนงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปลองพิจารณาดูว่า จะต่อรองราคาลงมาอย่างไรได้บ้างที่จะให้เสียค่าปรับจำนวนน้อยในขณะเดียวกันในกระบวนการยุติธรรมก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายก็ว่ากันไปหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ครับ